น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงว่าดี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
จากเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนหลายพื้นที่
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร
หลายจังหวัด ต้องอพยพหนีน้ำกันอย่างทุลักทุเล
น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ก่อให้เกิดความเดือดร้อนทั้งทางกายและทางใจ
เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
และในช่วงปีเก่ากำลังจะผ่านพ้นไป ปีใหม่กำลังจะเข้ามา
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ขอให้ทุกคนมีสติ และสามารถต่อสู้ยืนหยัดกับชีวิต
เตือนข้าว่า
ที่กำลังจะดำเนินต่อไปค่ะ
ใจสูงกว่าคนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน
นี่ก็
ซื้อข้าว
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ใส่กระสอบฟัน ต้องมีสักวัน
แต่ความทุกข์ของคนก็ยังไม่สิ้นจากหัวใจ ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ความ เศร้าหมอง เพราะน้ำท่วม น้ำเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครไปตกแต่ง แต่มันก็สามารถ ท่วมหัวใจคนได้ น้ำท่วม ภายนอก ยังสามารถแก้ได้ แต่ใจ ที่ถูกกิเลสท่วม แก้ยาก เพราะฉะนั้น ในโอกาส นี้ในโอกาสนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาถึงความจริง ว่า เกิดขึ้นได้ยังไง เสื่อมหายไปได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่าง ตกอยู่ใต้กฎแห่งความจริง คืออนิจจังความไม่เที่ยง อย่างกรุงเทพเรา ไม่เคยมีน้ำท่วมชนิดอย่างนี้มาก่อนเลย นี่มันก็เปลี่ยนแปลงได้เป็นไปได้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองพิจารณาดูสิ ท่วมเป็นแถวเป็น นั่นไปเอาไว้ตรงหนึ่งก็ไปตรงหนึ่ง ท่วมไปเรื่อยๆ จนทั่วกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล จึงน่าเห็นอกเห็นใจญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนจริงๆก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็เป็น ชนิดที่เตรียมตัวไม่ทันก็มี นี่แหละ น้ำท่วมใจท่วมภายนอกแต่น้ำใจ กิเลสท่วมนี่ หนักกว่านั้นอีก
ให้เป็นทานน้ำใจ ต้านคลื่นที่มันไหล มา ให้น้ำใจซับน้ำตาคืนมาซึ่งวันสดใส จะเจ็บจะปวดอีกกี่ครั้งจะรวมพลังลุกยืนขึ้นใหม่ ให้โลกได้รู้เอาไว้ คนไทยไม่เคย ทิ้งกัน
แม้เหตุการณ์น้ำท่วมจะส่งผลให้ผู้คนมากมายเดือดร้อน ไร้ที่พักพิง หมดสิ้นกำลังใจ ท้อแท้ สิ้นหวัง แต่สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นได้เสมอ นั่นก็คือได้เห็นน้ำใจของทุกๆคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้ใช้โอกาสอันสำคัญนี้ เรียนรู้ใจของตนเองไปด้วยว่า น้ำท่วมเป็นเพียงเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้แต่ถ้าปล่อยให้กิเลสท่วมใจไปด้วย เราจะทุกข์มากขนาดไหนค่ะ
น้ำท่วมก็มีครั้งหนึ่ง โอกาสนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าน้ำท่วมใจนี่ท่วมอยู่ทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกัน นานแสนนานกว่าเราจะพ้นจากความทุกข์เหล่านี้ไปได้ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดี พระพุทธเจ้าสอนว่ามันไม่เที่ยงในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภายนอกและภายใน เป็นของไม่เที่ยง เป็นของมีทุกข์ เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาได้สักอย่าง เพราะฉะนั้นให้ ไตร่ตรองให้ดี ว่า น้ำเกิดขึ้นได้ หายไปได้ แต่กิเลสเกิดขึ้นถ้าไม่ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่มีทางแก้ไขได้เลย ถ้าใช้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติ จึงจะสามารถชำระหรือ ทำความสะอาดใจนั้นได้
อย่าปล่อยให้เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้มาบั่นทอนกำลังใจของชีวิตที่จะต่อสู้ต่อไป จงใช้หัวใจและใช้สติที่เราได้ฟังจากพระอริยสงฆ์หลายๆท่านที่ท่านได้แนะนำแนวทางเอาไว้มาปฏิบัติอยู่เป็นเนืองนิดนะคะ เมื่อนั้นความทุกข์ใจความทุกข์กายของเราก็จะบรรเทาลงได้ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์ค่ะ
อาตมาก็เปิดวัดให้ ญาติโยมทั้งหลายมาพักพิงอยู่ได้ มา จากที่ไหนทางไหนก็มาอาศัยที่นี่ได้ มีข้าวให้กินมีน้ำให้กิน ให้อาบ มีกุฏิที่พัก ให้พักได้ ผู้ที่มาแล้วก็ มีหลายคนแล้ว แล้วผู้ที่กำลังจะมาก็ให้มาได้ ให้มาได้ให้มา พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่นี่ ขอให้น้ำมันลดซะก่อนค่อยกลับไป ถ้าน้ำยังไม่ลด ก็ให้อาศัยอยู่ที่นี่ก่อน ก็เปิดให้ทุกคนนั่นแหละที่มี ความทุกข์ใจ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อได้มีโอกาสมาทำบุญทอดกฐินแล้วก็เลย ขอพักพิงอยู่ที่วัด ต่อยาวมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาสองอาทิตย์แล้วนะคะได้อยู่ที่นี่ เอ่ออยู่ที่นี่ก็ได้มาช่วยงานวัดแล้วก็ได้อ่านหนังสือได้ได้ปฏิบัติธรรมมีกิจกรรมหลายอย่างในวัดที่เรา เอ่อได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายจากความเครียดในสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคะ
หนีร้อนมาพึ่งเย็นก่อนดีกว่า ซึ่งพอมาถึงที่วัดนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อมาก ก็คือท่านก็จะ ดูแล ผู้ที่มาอาศัยพักพิง เป็นอย่างดี ความเป็นอยู่ก็คือให้ใช้ชีวิตกันตามปกติ กินข้าวสามมื้อได้ แต่สิ่งที่ได้แถมมาก็คือ ท่านก็จะคุยเรื่องธรรมะให้ฟัง แล้วผู้ที่มาพักอาศัยในรั้ววัดเนี่ย ก็จะได้ปฏิบัติธรรมเป็นของแถม
น้ำท่วมมากผมก็เลยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับผมให้มาพักฟรีที่นี่ได้ชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ม.เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนครับตอนนี้ก็น้ำท่วมสูงระดับ ห้าสิบเซนติเมตรเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ก็รอให้น้ำลงแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ตามเดิมครับผม
วัดป่าดอนหายโศก จังหวัดอุดรธานี ยินดีต้อนรับทุกท่าน และจะได้ใช้โอกาสนี้มาฝึกปฏิบัติธรรม เพื่อชำระความทุกข์กายทุกข์ใจที่มีอยู่ในใจ และก้าวออกไปเผชิญกับปัญหาด้วยใจที่มีพลังค่ะ
โอกาสที่ปีใหม่ใกล้เข้ามานี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความ เจริญ มีมีความทุกข์อยู่ก็ให้ทุกข์หมดไป ให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ตลอดไปเถิด
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่าคนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฟัน ต้องมีสักวันจะผ่านพ้นมันได้ มีสักวัน จะผ่านพ้นไปได้เอง